ลงมาได้บรรยากาศดีนัดเลย หน้าวิ่งต้อง10 รอบบรรยากาศแบบนี้ ใช่พี่
จริงไหม
ผมอยู่ยุโรปไม่ค่อยชินในบรรยากาศแบบนี้
ไอ้นั่นเหรอ
ผมอยู่ยุโรปไป บรรยากาศนี้ไม่ค่อยชินเลย
เนี่ย เป็นนักเตะนอกนะ
ใช่
ปรับตัว
อยู่ฝรั่งเศสไง
จริงไหม
ปรับตัวไม่ค่อยได้เลยช่วงนี้
เป็นนักบอลนะ
อะ
เป็นนักบอล
ขายทัวร์ฝรั่งเศส
พอปะ เตรียมตัว ทีมกันยงกันแดด
ไม่ต้องใช้
งมต้องใช้ใช่ไหม
ไม่ต้องใช้หรอก
นี่นะแข่งวิ่ง ลูกเก่า
เสื้ออานอนเก็บได้ปะ
ยังดีกว่าแมนยูอ่ะ
โอ้
พูดแบบนี้มันต้องขึ้นเลย
ขึ้นไปทำอะไร ขึ้นไปทำอะไรถู มึงก็ต้องยอมรับสภาพดิสู้เขาไม่ได้
จูเสื้อก่อนนะ
เอ้ยเอามาเลยเอาตัวไหนมาเนี่ย เอามาใหม่เนี่ย
ไม่มีใครแยกเลยในยูแมนยู
โชว์เวลาเอาไปแขวนเทียบมันดิ
มึงมาเล่นกับเสื้ออานอนได้ไงกูไปฟ้องนายนะ
เอาไปเล่น อะไร อะไรวะเนี่ย พี่โต้
ได้เลยครับเลย
อันดับเองมันอยู่ข้างล่างอย่าเอามาเทียบ
เท่าไหร่นะ อะไรนะ
ไม่ได้ถามว่าเสื้อเท่าไหร่ถามว่าละสกอร์ล่าสุดเท่าไหร่
ราคาเสื้อ
นี่ ดูแลอย่างดีนะ
ดูแลอย่างดีดิ หาปี๊บใส่ช่วงนี้
แบบไทยอ่ะเดี๋ยวนะ
เก๋เต้เลยลูก
เก๋เต้เลยบังไงเหรอ
ฮะ
ใช่เหรอ
เกมได้เลยเดี๋ยวไม่เต็มร้อยที่
ได้แล้ว
สำเนียงภาษาฟังเล่อาจจะดูลบหน่อย
เก๋เต้เลย
ไอ้ที่ชนะได้
ไหน
ช้านะ
ก่อนนะ
ลงมาอยู่
เนี่ยตัวดี แล้วเนี่ย
ยิงก่อนไม่ได้ ทำไมน่ากินไอ้บู น่ากิน
ไอ้นี่เจ็บแบนนะ
เบอร์นาโดอันวา
ทำท่าเจราร์ดเลย
เฮ้ยเด็กลิเวอร์ปะเนี่ย
เด็กแมนยู
อันนี้แม่ยิงไกลแล้ว ไม่รุนไม่เลยไม่รุนของตัวเองยิงเลยรุนได้น่าดูเชฟอย่างเงี้ย
ไปพิจมองกล้องมั้ง
โอ้ยอด อากาศร้อนๆนะ กินน้ำแข็งคนละก้อน ไม่ใช่ไม่ใช่ เว
แค่นี้ก็เย็นแล้ว
เย็นก็เย็นแล้ว
Ready? This beach?
No, I think next week.
Next week?
We go at the stadium.
For training one day?
No. Next week, whole week we go.
All week to stadium?
บอลเรียกนักบอลยกพันธุ์ก่อน
Toda la semana que viene vamos a ir al estadio a entrenar, parece. Porque jugamos allá. ¿Entendés español o hablamos en otro idioma?
<laughs> What you say?
Do you understand Spanish or we talk about another language?
ลงสนามแป๊บเดียว
ทำไมเมือกอ่ะ
กันแดดเอาไม่อยู่ ดูสภาพสิ
สปินเลยนี่สปินนี่มาถึงสปินนะ คุณเบ้ มันบอกว่าอากาศมันตอนอยู่ฝรั่งเศส
โอ้ยทีเส้นเลย
อากาศโคตรเย็นเลย
เป็นไงถอดเสื้อเล่นได้แบบเนี้ย
ฮะ
ถอดเสื้อเล่นได้บ๊ายบาย
ไม่ได้อากาศมันหนาว
โอ้โห ฮัลโหล ฮัลโหล
สุดยอดของมัน มันรีบเป่าถึงเหี่ยวทันทีเลย เพียมครับปวดฉี่ทันทีเลยจัดการหน่อยพี่
เดี๋ยวกินน้ำมัน
ออกกินน้ำล้าง ตัดกล่องอะไรมา เร็วเลยวิว อ๋อดีละ ยกกันไปโอ้ มันเจ็บไหมมึงยืนอยู่ตรงนั้น เบียร์หมวกแรงหน่อยดิ ยาบาด ตอนนี้ไม่เป็นไรผม
After warming up, we have possession exercise and 2v1 finishing and okay, the time duration, training session, focus, concentrate, and keep intensity. We demand and push you guys.
วันนี้ volume มันก็ไม่สูงมากใช่ไหมครับแต่ว่ามีความเข้มข้นใช่ไหมครับว่าพวกพี่ก็
Okay, and your okay, let's go.
ไปครับ มาไม่เดินไม่เดินไม่เดิน ต่อไปเตะด้านหน้าครับ ไปอยู่ ขากลับเตะด้านหลังนะครับ ต่อไปออกด้านนอกครับขากลับออกด้านนอกขากลับออกด้านนอก สอลิดสอลิดขากลับออกด้านนอก สมาธิหน่อย ต่อไปเปลี่ยนด้านขากลับเปลี่ยนด้าน ต่อไปขาขวาข้างเดียวค่อยๆกระโดดมายาวมาเลยยาวมาเลย ยาวมาเลย ขากลับเปลี่ยนด้านขาซ้ายขาซ้ายขาซ้ายขากลับขาซ้ายโดดกลับมา สลี
เยี่ยมบัดเยี่ยม
เยี่ยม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 
เอาไอ้ลิศเล่นเลยลาวกัน
มาหน่อย ด้านซ้ายอีกรอบหนึ่งด้าน
Go catching boy ระวัง ครับ Go ครับ เย้ good guy ครับ Yes ครับ Go ครับ เย้ ครับ เย้ ไป
โอ้ยโหไปคุณหน่อยบ้า
พร้อม
เดี๋ยวนิดเดียว
ไป ครับ ครับ Go ครับ เย้ one two ครับ three ครับ four ครับ five ครับ Go catching เทคนิคครับ เย้ระวัง ครับ yes พยายามอย่าเพิ่งเอียงไปก่อนอย่าเพิ่งเอียงไป ครับ เย้แรงกว่านั้น โอ้แรงกว่านั้น ไป
เดี๋ยวกันมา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 
น้อง ครับไป ขึ้นมาอีกได้ขึ้นมาอีกได้
ถอยไปให้ตึงถอยไปให้ตึงโอเคตอนกลับมาเบรกปึ๊บ
ไป go ไปเร็ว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 พี่โตเร็วพี่โตเร็วพี่โตเร็วเร็วนี้ ตามไปตามไปไป ไป go ไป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 เร็ว yes yes bro yes up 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 up
ไม่ดึงให้ตึง ต้องดึงให้ตึงก่อนจะได้ไม่ชาก
ไป go up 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 พี่โตเร็วพี่โตเร็วพี่โตเร็วเข้ามาเลยเอ็มมี่ yes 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 เร็วตามไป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 
เหยียดแม่ย่าไปไม่เร็ว
ได้เลย
เหี้ยลีตายได้อะไร
เทียบอ่ะเทียบไปอย่างนี้
ฮัลโหลบัด
เร็ว
ฮะ
เร็ว
ชู
เลขหมาเลยนี่
ทำได้ตาวันวันมึงทำได้ตาวันวันมึง ไปไป
เอาเร็วเอา
ได้เลยได้เลย
เร็ว
สมาธิสมาธิโดนอะไร
ตายเลย
ได้ตาวันวันดิได้ตาวัน
เจียงหัว
วัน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 
เอาเม็ดเลย
ไม่เลยไม่เลย
เสียบ
หยุดเบรก
เสียบ
ย่อตัวลงเยอะๆย่อตัวลงเยอะๆขานำขาตามเอ๊บ
เสียบ เสียบ เสียบ
เยี่ยมมองพิษ
เสียบ
จั่วมากเกียร์ลี
เสียบ เสียบ
อาย อาย
ไอ้บูอย่าขยับไปดิ
เสียบ
อะไรคุณไทยได้เป็น คุณไทยได้เป็นอะไร
เสียบ
ได้เป็นเป้
เสียบ เสียบ
เม็ดดีเลย เม็ดดีเลย
ยากกว่าตาย ชอบร้อนเหรอ
บิว
ไม่ค่อยเท่าไหร่ อย่าถ่ายเยอะวันนี้ดิ
ใส่กางเกงขาสั้น
มา
เดี๋ยวเมียกูเห็น
ต่อไปวงนี้สีเหลืองมีบูสีเขียวทีมทีมีปอนเอเมอร์สันอาร์ไวทีมีพาโบสนานอันวา
ซ้ายขวา Free player. เก้าสี่เก้าสี่เก้าสี่เก้าใส่ใส่ นะ Yes, yes, yes. พื้นที่ไหน
ได้อยู่อย่าเสีย
อย่าเสีย Back. One player, inside one player, inside one player.
ไล่บอลหน่อยเขียว
อย่าหยุด Pass and don't stop, don't stop, don't stop, don't stop.
อย่าหยุดอย่าหยุด
Yeah, you are X, X, triangle. Come on. React, react. Pressure on the ball, pressure on the ball. Pressure, pressure. Yes.